คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการจับตาเอเชียตะวันออกนะครับ พบกันเป็นประจำนะครับ ทางสถานีวิทยุ Saranrom นะครับ สัปดาห์ก่อนเราพูดถึงประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกคือประเทศเกาหลีใต้ไป ในวันนี้เราจะมาพูดถึงอีกประเทศหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญในเวทีระหว่างประเทศในภูมิภาคก็คือประเทศอินโดนีเซียนะครับ ในปี 2565 ที่ผ่านมานี้ อินโดนีเซียถือว่าเป็นประเทศอาเซียนที่ได้มีบทบาทสำคัญ ประเทศหนึ่งเลยต่อภูมิภาคนะครับ เนื่องจากการเป็นประธานของกรอบการประชุม G20 นะครับ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15 ถึง 16 พฤศจิกายนที่บาหลีนะครับผม ดังนั้นในวันนี้เนี่ยเพื่อที่เราจะได้เข้าใจถึงบทบาท แล้วก็ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับการเป็นประธานของการประชุม G20 ของอินโดนีเซียเนี่ยเรา ก็เลยจะสัมภาษณ์นะครับ คุณสมิตาหนุนภักดีนะครับ นักการทูตปฏิบัติการกองเอเชียตะวันออก1กรมเอเชียตะวันออก เพื่อรับทราบข้อมูลดังกล่าวนะครับ คุณสมิตาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ อยาก ขอรบกวนให้คุณสมิตาช่วยแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ค่ะ ก็สวัสดีนะคะ ชื่อสมิตา นุภักดี ชื่อเล่นชื่อแป้งนะคะ ก็ตอนนี้เป็นเจ้าหน้าที่โต๊ะอินโดนีเซียติมอร์เลสเตนะคะ กองเอเชียตะวันออก1กรมเอเชียตะวันออกกระทรวงการต่างประเทศค่ะ
ครับผม ก็จะขอเรียกว่าคุณแป้งนะครับ คุณแป้งเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่โต๊ะอินโดนีเซีย
ได้ค่ะ
ดูแลความสัมพันธ์ทวิภาคีระหว่างไทยกับอินโดนีเซีย รวมไปถึงบทบาทอื่นๆของอินโดนีเซียที่มีผลกระทบ ต่อไทยทั้งในเชิงทวิภาคีและพหุภาคีด้วย
ค่ะ
คำถามแรกเลยครับคุณแป้งอยากถามว่า
ค่ะ
G20 เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงทำไมถึงเป็นประเด็นที่เราควรจะให้ความสำคัญครับผม
ค่ะก็ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ภูมิหลังเรื่อง G20 นิดนึงนะคะ G20 เนี่ยเป็นกรอบการหารือนะคะเรื่องเศรษฐกิจ ซึ่งจัดตั้งขึ้นในปี1คศ1999 หรือปี 2542 ค่ะ ซึ่งเหตุผลที่จัดตั้ง G20 ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นเป็นช่วงที่เพิ่งเกิดวิกฤตเศรษฐกิจโลกไปในช่วงปี 1990 และก่อนหน้านั้นก็มีวิกฤตตอนช่วงปี 1980 ที่โซนลาตินอเมริกาด้วย มันก็เลยมีเหตุผลที่เศรษฐกิจเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นประเทศขนาดใหญ่ที่มีขนาดเศรษฐกิจขนาดใหญ่เนาะก็มารวมตัวกันเพื่อหารือเรื่องเศรษฐกิจอะค่ะ ซึ่ง G20 เนี่ยก็ตามชื่อเลย G20 ก็มีสมาชิกทั้งหมด 20 ประเทศ แต่แม้ว่าจะมีสมาชิกแค่ 20 ประเทศเนี่ยเขาสามารถรวมกัน 20 ประเทศแล้วเนี่ย GDP เขาคิดเป็น 80% ของ GDP โลกเลย แล้วก็ ทั้งหมดรวมกันเนี่ย 75% ของปริมาณการค้าโลก ในส่วนของประชากรของ 20 ประเทศเนี่ยรวมกันก็ได้ถึง 2 ใน 3 ของโลกเลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นกรอบที่มีความสำคัญมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับคุณแป้งทีนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงประเทศที่เราอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกของเรานิดนึง ประเทศที่คุณแป้งดูแลอินโดนีเซียเนี่ยแหละอินโดนีเซียปีนี้เป็นไงมายังไงถึงได้เป็นประธาน G20 แล้วสิ่งที่เขาพยายามจะใช้โอกาสจากการเป็นประธานของเขาเนี่ย มันคืออะไรแล้วเขาจะได้อะไรจากสิ่งนี้ครับคุณแป้ง
คือของทำไมจีนอินโดนีเซียถึงได้เป็นประธาน G20 เนี่ยต้องบอกว่าการเป็นประธานของ G20 เนี่ยแต่ละประเทศสมาชิกเนี่ยจะผลัดกันเป็นประธานไป ซึ่งอินโดนีเซียเนี่ยตั้งแต่มี G20 มาตั้งแต่ปี 1999 ก็เพิ่งได้เป็นประธานครั้งแรกเมื่อปีที่แล้วเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งเขาเป็นประธานตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2564 จนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน 2565 และก็อย่างที่คุณเต้ยบอกไปว่าในส่วนของการประชุมใหญ่ของระดับผู้นำเนี่ยคือระหว่างปีเนี่ยเขาก็จะมีการจัดประชุมเล็กประชุมน้อยมาโดยตลอด ซึ่งในส่วนของการประชุมระดับผู้นำเนี่ยเขาก็จัดขึ้นในวันที่ 15-16 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมา ซึ่งจัดขึ้นที่บาหลีค่ะ โดยประเด็นที่อินโดนีเซียผลักดันเนี่ย ธีมของเขาอย่างที่คุณเต้ยบอกก็คือ recover together recover stronger เพราะฉะนั้นก็เห็นได้ว่าเขาเน้นเรื่องการฟื้นฟูหลังช่วงโควิด เป็นเรื่องของการ recover ประเด็นที่เน้นย้ำจริงๆเลยเนี่ยมี 3 ประเด็น ประเด็นแรกเนี่ยก็คือเรื่องการสาธารณสุขของโลกค่ะ โดยอินโดนีเซียเนี่ยเขาให้ความสำคัญเรื่องการเข้าถึงวัคซีนได้อย่างเท่าเทียม รวมไปถึงเขาให้ความสำคัญเรื่องการตอบสนองและการรับมือกับโรคระบาดต่างๆ เพราะโควิดที่ผ่านมาเนี่ยอินโดนีเซียได้รับผลกระทบหนักมาก เนื่องจากเป็นประเทศที่ประชากรเยอะมากใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาการแพร่กระจายของโรคระบาดเนี่ยมันไปไว แล้วเขาก็ไม่สามารถเข้าถึงวัคซีนได้แบบทันประเทศพัฒนาแล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็เห็นว่าเรื่องนี้มีความสำคัญ เขาก็เลยอยากจะให้จัดตั้งออกมาเป็นกองทุน ซึ่งเรียกว่ากองทุน Pandemic Fund ซึ่งในตัวเนี้ยก็เป็นผลลัพธ์ของการประชุม G20 ด้วย อินโดนีเซียก็ผลักดันจนสำเร็จ แล้วก็เห็นได้ว่าอินโดนีเซียเนี่ยจริงๆไม่ได้เพิ่งผลักดันเรื่องนี้ แต่เขาให้ความสำคัญมานานแล้ว เพราะตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเขาคุณเรตโนมาซูดีเองเนี่ยก็ได้เป็นประธานของ COVAX ซึ่งเป็นกองทุนในเรื่องของการเข้าถึงวัคซีนอย่างเท่าเทียม โดยเฉพาะสนับสนุนให้ประเทศกำลังพัฒนาและประเทศที่ไม่สามารถเข้าถึงวัคซีนได้สามารถเข้าถึงวัคซีนได้เท่าเทียมกันเนี่ยโดย ทางอินโดนีเซียเนี่ยก็ได้เป็น co-chair ตลอดปี 2565 ที่ผ่านมาค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือประเด็นแรก ในส่วนของประเด็นที่2นะคะ อินโดนีเซียเขาผลักดันเรื่องเศรษฐกิจดิจิทัล ทำไมอินโดนีเซียต้องผลักดันเรื่องเศรษฐกิจดิจิทัลก็เพราะว่า ตัวอินโดนีเซียเองเนี่ยเป็นประเทศที่ GDP ถึง 60% เนี่ยขึ้นอยู่กับ MSME ของเขาก็คือผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อม
อืม อืม
แต่ผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อมเขาเนี่ยเข้าถึงตัวเศรษฐกิจดิจิทัลหรือตัวระบบดิจิทัลเนี่ยได้เพียงแค่ 20% เพราะฉะนั้นเขาไม่สามารถใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้อย่างเต็มที่อินโดนีเซียเนี่ยก็เลยต้องการที่จะขยายระบบเศรษฐกิจดิจิทัลให้อย่างทั่วถึงและอย่างปลอดภัยให้มีความเชื่อมโยงระหว่างกัน
อืม
เพราะฉะนั้นนี่ก็คือประเด็นที่2ที่อินโดนีเซียผลักดันใน G20 ค่ะ ส่วนประเด็นสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องการเปลี่ยนผ่านทางด้านพลังงานค่ะ ถ้าใครติดตามเรื่องเศรษฐกิจของอินโดนีเซียมาก่อนเนี่ยก็จะทราบว่าอินโดนีเซียเป็นประเทศที่ใช้ถ่านหินเป็นซอสของพลังงานมาโดยตลอด แต่ว่าในช่วง 2-3 ปีหลังอินโดนีเซียจะให้ความสำคัญเรื่องการเปลี่ยนผ่านจากการใช้พลังงานถ่านหินเนี่ยมาเป็นพลังงานสะอาดในรูปแบบอื่นๆ โดยอินโดนีเซียเนี่ยก็กำลังผลักดันตัวเองให้เป็นตลาดของรถยนต์ EV ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอินโดนีเซียสามารถเปลี่ยนผ่านพลังงานได้อย่างรวดเร็วและใช้การลงทุนจากต่างประเทศเข้าช่วยมากเท่าไหร่
อืม
เขาก็เห็นว่าตัวนี้ก็จะตอบสนองต่อนโยบายการต่างประเทศของเขาได้เป็นอย่างดีค่ะ
อืม
ค่ะ ซึ่งใน G20 เนี่ยเขาก็ผลักดันประเด็นนี้ได้จนได้ข้อสรุปมาเป็น ผลที่เรียกว่า Bali Compact
อืม
ซึ่งจะช่วยให้ประเทศเนี่ยเปลี่ยนผ่านเข้าสู่การใช้พลังงานสะอาดอย่างรวดเร็วมากขึ้น
อืม
แล้วก็ได้กองทุนที่เรียกว่า JEPT ซึ่งกองทุนนี้เนี่ยก็จะช่วยสนับสนุนเรื่องการเปลี่ยนผ่านทางพลังงานและการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนของอินโดนีเซียลง
อืม
โดยที่ประเทศต่างๆที่เป็นประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยก็จะมาช่วยในลงทุนในกองทุนนี้ด้วยค่ะ
อืม ครับขอบคุณครับคุณแป้ง จะเห็นได้ว่าอินโดนีเซียเนี่ยก็คือใช้ประโยชน์จาก กรอบเวทีระหว่างประเทศใช้โอกาสที่ตัวเองมีเนี่ยในการผลักดันประเด็นภายในของตัวเอง ทีเนี้ย ผมอยากขอข้อมูลจากคุณแป้งนิดนึงว่า แล้วสิ่งที่เขาทำเนี่ย มันสะท้อนอะไรให้เห็นถึงบทบาทของตัวเขาในฐานะประเทศสมาชิกอาเซียนและมีไหมที่มันมีผลกระทบมาถึงประเทศไทย การเป็นประธานของอินโดนีเซียมันทำให้ต่างประเทศเนี่ยมองอาเซียนหรือมองประเทศในภูมิภาคเนี่ยมีแตกต่างจากเดิมหรือเปล่าหรือว่า มองเป็นอย่างไรนะฮะอันนี้อาจจะขอรบกวนคุณแป้งให้ข้อมูลนิดหนึ่งนะครับผม
ค่ะ ก็อย่างที่ทุกท่านทราบกันนะคะว่า G20 เนี่ยเป็นกรอบที่ไทยไม่ได้เป็นสมาชิก แต่ว่าอินโดนีเซียในฐานะที่เป็นประเทศสมาชิกอาเซียนเหมือนกัน หลายๆ ครั้งสถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจของเขาเนี่ยก็คล้ายๆกับไทยและประเทศอื่นๆในประเทศสมาชิกอาเซียน เพราะฉะนั้นในการที่มีอินโดนีเซียเนี่ยเข้าไปเป็นตัวแทนอยู่ในกรอบ G20 เนี่ยประเด็นที่เขาผลักดันหลายๆ ครั้งก็สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในภูมิภาคค่ะ
อืม
อย่างที่จะเห็นได้ว่าอย่างเรื่องสาธารณสุขหรือเรื่องเศรษฐกิจดิจิทัลรวมไปทั้งเรื่องพลังงานเนี่ยจริงๆมันก็เป็นประเด็นที่ไทยเองก็ผลักดันอยู่เช่นเดียวกัน
อืม
ดังนั้นไทยเองเนี่ยแม้ว่าเราไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะเราก็ให้ความสำคัญกับกรอบ G20 นี้ได้เพราะว่าเราสามารถติดตามเรื่องสถานการณ์เศรษฐกิจต่างๆหรือประเด็นต่างๆที่เขาผลักดันในเวทีนี้เพื่อที่เราจะได้นำมาประยุกต์ใช้ทำความเข้าใจและนำมาปรับใช้กับสถานการณ์ในประเทศของเราได้เช่นเดียวกัน
อืม
นอกจากนี้นะคะ แม้ว่าไทยเนี่ยจะไม่ได้เข้าร่วม G20 ในฐานะสมาชิกแต่ว่า G20 เนี่ยแต่ละปีเนี่ยการประชุมของผู้นำเขาเนี่ยก็จะมีการเชิญประเทศอื่นๆเข้าร่วมด้วยเช่นเดียวกันซึ่งประเทศเหล่านี้เนี่ยแต่ละปีก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปโดยปกติเขาจะเชิญประเทศสเปนแล้วก็จะเชิญประเทศที่เป็นประธานอาเซียนประธาน
อืม
African Union ประธาน 3G อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นไทยเองก็เคยเข้าร่วมการประชุม G20 มาแล้วถึง4ครั้งด้วยกันก็คือครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นในปี 52 ที่ไทยได้เข้าร่วมการประชุม G20 ตอนที่อังกฤษกับสหรัฐอเมริกาเป็นประธานก็คือในปีนั้นเนี่ยเขาจัดขึ้น2ครั้งเลยเพราะมันเพิ่งผ่านวิกฤตเศรษฐกิจมา
อืม
เสร็จแล้วในปี 2559 ไทยก็ได้เข้าร่วมอีกครั้งหนึ่งซึ่งครั้งนั้นมีความพิเศษตรงที่ว่าไทยเนี่ยได้เข้าร่วมในฐานะประธาน G77 ค่ะ
อืม
ซึ่ง G77 เนี่ยก็จะเป็นกรอบการประชุมอีกการประชุมหนึ่งซึ่งรวมประเทศที่เป็นประเทศที่เรียกได้ว่าเป็นประเทศกำลังพัฒนาหรือเป็นประเทศที่ไม่ใช่อยู่ในกรอบ G20 อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นไทยในตอนนั้นก็เหมือนทำหน้าที่เป็น
อืม
bridge ระหว่างกรอบ G20 และประเทศในกรอบ G77 ไทยสามารถชี้ให้เห็นถึงสถานการณ์ของประเทศกำลังพัฒนารวมไปถึงชี้ให้เห็นว่าประเด็นที่เราต้องการผลักดันคืออะไรและนโยบายที่สามารถสอดคล้องกันได้ตอบสนองกันได้เนี่ยมีอะไรบ้าง
อืมอืม อืม ครับ
ค่ะแล้วก็ในครั้งล่าสุดที่ไทยได้เข้าร่วมเนี่ยก็คือครั้งที่4เมื่อปี62ตอนที่ญี่ปุ่นเป็นประธานนะคะ
อืม อืม
ไทยก็ได้เข้าร่วมในฐานะประธานอาเซียนอีกครั้งหนึ่งซึ่งเราก็สามารถผลักดันประเด็นต่างๆที่ตอบสนองต่อความต้องการของไทยและความต้องการของภูมิภาคอาเซียนได้
อืม อืม โอเคครับขอบคุณครับคุณแป้งทีเนี้ย
ใช่
คือจะเห็นได้ว่านะครับการที่ไม่จำเป็นต้องเป็นประเทศไทยแต่เป็นประเทศที่เป็นตัวแทนของอาเซียนเนี่ยเข้าไปมีบทบาทในเวทีระหว่างประเทศในระดับโลกเนี่ยก็ส่งผลต่อประเทศอื่นๆในภูมิภาคเช่นเดียวกันอย่างที่คุณแป้งได้พูดไปเมื่อกี้ว่าประเทศไทยเองก็ได้รับประโยชน์คืออาจจะไม่ใช่ประโยชน์โดยตรงแต่มันก็เป็น สิ่งที่เชื่อมโยงมาถึง นโยบายการต่างประเทศของไทยเช่นเดียวกัน ไทยอาจจะนำเรื่องนี้ไปพัฒนาต่อหรือใช้โอกาสแบบเดียวกันในอนาคตที่ไทยอาจจะเป็นประธานอาเซียนและได้โอกาสเข้าไปอยู่ในเวที G20 เนี่ยในการผลักดันประเด็นนี้ต่อซึ่งแน่นอนว่าประเด็นเหล่านี้มันเป็นประเด็นสำคัญของภูมิภาคดังนั้นไทยเองก็มีส่วนได้ส่วนเสียเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นเดียวกัน
ใช
ทีนี้เนี่ยขอนำมาสู่คำถามสุดท้ายนะครับถามคุณแป้งว่าคุณแป้งในฐานะที่เป็นโต๊ะอินโดนีเซียเนี่ยโต๊ะหรือเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบประเด็นความสัมพันธ์ทวิภาคีและพหุภาคีของอินโดนีเซีย
่ ค่ะ
กับไทยเนี่ยอยากทราบว่า อยากให้ประเมินบทบาทแล้วประเมินท่าทีของอินโดนีเซียจากการเป็นประธาน G20 ในมุมมองของเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงนะครับ
ค่ะ
ครับขอรบกวนหน่อยครับคุณแป้ง
ค่ะก็ ในส่วนของบทบาทของอินโดนีเซียเองในการเป็นประธาน G20 ปีที่แล้วอะนะคะก็ชี้ให้เห็นเลยว่าประเด็นที่เขาต้องการผลักดันมีอะไรบ้างแล้วก็รวมไปถึงชี้ให้เห็นว่าอินโดนีเซียเนี่ยจริงๆเขาให้ความสำคัญกับบทบาทของตัวเองตอนนี้ไม่ใช่แค่ในระดับเวทีภูมิภาคแล้วแต่ว่าถึงระดับเวทีโลกเลยทีเดียวประเด็นที่เขาให้ความสนใจเนี่ยมันเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นทั้งและส่งผลกระทบต่อกับทั่วโลกอะนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสาธารณสุขเรื่องเศรษฐกิจดิจิทัลหรือว่าเรื่องพลังงานที่ไม่ว่าจะประเทศไหนก็ตามให้ความสำคัญเช่นเดียวกัน แล้วก็ในประเด็นที่อินโดนีเซียผลักดันนะคะจริงๆแล้วมันมีความสอดคล้องกับไทยค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเราเห็นได้ว่าในการเป็นประธาน G20 ของอินโดนีเซียเนี่ยจริงๆแล้วไทยเนี่ยสามารถดำเนินนโยบายให้สอดคล้องกับอินโดนีเซียได้หรือสร้างความร่วมมือระหว่างกันได้ซึ่งมันก็จะเป็นผลดีและเป็นผลประโยชน์ของประชาชนของทั้งสองประเทศนะคะ อันนี้ก็ <clears throat> อยากจะขอให้ตัวอย่างนิดนึงไม่ว่าจะเป็นด้านสาธารณสุขอย่างเงี้ยค่ะคืออย่างเป็นเรื่องการโรคระบาดอย่างเงี้ยไทยเองก็เป็นประเทศที่ถือว่าเราก็มีวิทยาการทางการแพทย์ที่ค่อนข้างก้าวหน้าในภูมิภาคเนาะเพราะฉะนั้นในช่วงการเป็นประธาน G20 ที่ผ่านมาค่ะสิ่งที่อินโดนีเซียให้ความสำคัญนอกจากเรื่องการเข้าถึงวัคซีนอย่างเท่าเทียมก็จะเป็นเรื่องของการที่ ประเทศต่างๆสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านโรคระบาดหรือว่าเป็นองค์ความรู้และเทคโนโลยีเกี่ยวกับทางการแพทย์ที่จะมาช่วยตอบสนองประเด็นนี้เพราะฉะนั้นไทยเองเนี่ยก็จะสามารถมีส่วนร่วมที่จะสร้างความร่วมมือกับอินโดนีเซียในด้านนี้ได้ถ้าเกิดเรามองว่ามันสร้างความร่วมมือระหว่างกันแล้วมันจะส่งผลกระทบในด้านดีกับทั้งสองประเทศได้อย่างเงี้ยค่ะนอกจากนี้นะคะอินโดนีเซียเองตอนนี้เนี่ยเขาก็ push ตัวเองไปอีกหนึ่ง step เขากำลังพยายามผลักดันให้ตัวเองเป็น hub เรื่องการผลิตวัคซีนใน region รวมไปถึงต้องการผลักดันเรื่องประเด็นเรื่อง medical tourism ซึ่งไทยไม่ใช่ก้าวหน้าแค่ทางการแพทย์แต่เราก้าวหน้าเรื่องการท่องเที่ยวด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิด อินโดนีเซียมีความต้องการที่อยากเรียนรู้ best practice จากไทยไทยเองก็สามารถแลกเปลี่ยนแนวคิดด้านนี้จากอินโดนีเซียได้เช่นเดียวกันซึ่งแป้งมองว่าเรื่องแบบนี้เราสามารถสร้างความร่วมมือกับอินโดนีเซียได้อย่างชัดเจนหรือไม่ว่าจะเป็นประเด็นที่2เรื่องเศรษฐกิจดิจิทัลอะค่ะคือจริงๆแล้ว ด้วยความที่มันเป็นดิจิทัลอะเนาะมันไม่ได้แค่เชื่อมโยงแค่ประเทศเดียวก็พอจริงๆแล้ว มันสามารถเชื่อมโยงได้ในระดับภูมิภาคหรือระดับโลกเลยก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความสามารถในการสร้างความร่วมมือในประเด็นนี้ระหว่างกันรวมไปถึงเราสามารถ ยกระดับความร่วมมือให้มันเป็นไม่ได้ครอบคลุมแค่เศรษฐกิจดิจิทัลแต่อาจจะครอบคลุมไปถึง digital security ระหว่างประเทศได้มันก็จะช่วย ยกระดับสร้างความปลอดภัยให้ผู้ใช้รู้สึกปลอดภัยและเรายังอาจจะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันในภูมิภาคได้ซึ่งจะสร้างประโยชน์ให้กับทุกประเทศในภูมิภาคเลยทีเดียว ส่วนประเด็นพลังงานเนี่ย ไทยเองอะนะคะเราก็ให้ความ ให้การผลักดันกับประเด็นที่เรียกว่า Bio Circular Green Economy หรือ BCG มาโดยตลอด อินโดนีเซียเขามีประเด็นที่เรียกว่า Green Economy หรือเศรษฐกิจสีเขียว ที่เขาจะผลักดันในทุกเวทีเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นในเรื่องSustainable Development หรือในเรื่องของเศรษฐกิจสีเขียวเนี่ยไทยกับอินโดนีเซียจริงๆเราผลักดันประเด็นคล้ายๆกันเราก็จะสามารถสร้างความร่วมมือระหว่างกันได้ แล้วก็ จริงๆแป้งต้องขอเพิ่มเติมข้อมูลนิดนึงว่าอินโดนีเซียเนี่ยเขากำลังผลักดันเรื่องการย้ายเมืองหลวงเนาะตั้งแต่วันที่ 18 มกราคมปีที่แล้วที่ผ่านมา อินโดนีเซียเขาได้ออกกฎหมายที่เรียกว่าอิบูโคตะเนการาซึ่งแปลจริงๆอิบูโคตะเนการาเนี่ยก็เรียกว่าแปลถ้าให้แปลตรงตัวเป็นภาษาอินโดนีเซียนะคะมันก็แปลว่าแบบเมืองหลวงของประเทศมันก็คือกฎหมายที่เขาออกมาเพื่อสนับสนุนเรื่องการย้ายของเมืองหลวงของประเทศให้เป็นขั้นเป็นตอนเป็นระดับและประสบความสำเร็จได้นะคะ ซึ่งในตัวอิบูโคตะเนการาหรือเมืองหลวงใหม่ของเขาที่เรียกว่ากรุงนุสันตาราเนี่ยก็จะมีโซนที่เรียกว่าเขตเศรษฐกิจสีเขียว หรือเขตอุตสาหกรรมสีเขียว ซึ่งตัวเนี้ยเขาตั้งใจจะทำออกมาให้เป็นเขตเศรษฐกิจที่สีเขียวที่ใหญ่ที่สุดในโลก เนื่องจากเขามีพื้นที่เยอะอะค่ะ แล้วเขาก็กำลังดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน เรื่องพลังงานนะซึ่งอินโดนีเซียเนี่ยเขาก็ได้ออกกฎหมายที่เรียกว่า Omnibus Law on Job Creation ซึ่งเป็นกฎหมายส่งเสริมการสร้างงาน เพื่อเอื้อให้การลงทุนจากต่างชาติเนี่ยมันง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นถ้านักลงทุนไทยที่สนใจจะเข้าไปลงทุนในอินโดนีเซียเนี่ยแป้งมองว่าตอนนี้เป็นโอกาสอันดีเลยที่จะเข้าไปลงทุนในอินโดนีเซียค่ะ
ครับ ขอบคุณคุณแป้งมากนะครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังคงเห็นแล้วนะครับว่า จริงๆในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยไม่จำเป็นที่ประเทศเราประเทศไทยเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีบทบาทแค่เพียงฝ่ายเดียวแต่ว่าเราสามารถที่จะใช้โอกาสหรือใช้สิ่งที่ประเทศอื่นทำเนี่ยเข้าไปต่อยอดได้นั่นก็คือเป็นการดำเนินนโยบายต่างประเทศรูปแบบหนึ่งในกรณีของอินโดนีเซียเนี่ยเราก็จะเห็นได้จากที่คุณแป้งได้พูดไปนะครับว่า มันมีโอกาสมากมายนะครับในหลายสาขาความร่วมมือที่เราสามารถ ไปต่อยอดและมีความร่วมมือกับเขาได้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยความร่วมมือดังกล่าวเนี่ยมันก็จะถ่ายทอดลงมาสู่ผลประโยชน์ของประชาชนในท้ายที่สุดทั้งในเรื่องของวัคซีนในเรื่องของความร่วมมือทางด้านพลังงานหรือความร่วมมือในเรื่องของ BCG ก็ตามทั้งนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่ได้ผลประโยชน์ก็คือประชาชนกระทรวงการต่างประเทศสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลใหญ่ในประเทศที่เกี่ยวข้องเนี่ยเราทำหน้าที่ในการเชื่อมโยงสิ่งเหล่านี้ทำหน้าที่ในการเชื่อมโยงระหว่างไทยกับต่างประเทศเพื่อที่เราจะได้ไม่หลุดมือ จากโอกาสที่ว่านี้ไป คุณแป้งครับจริงๆ G20 เนี่ยมันเป็นกรอบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเศรษฐกิจดังนั้นเนี่ย มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ ความร่วมมือหรือประเด็นที่มีการผลักดันในกรอบเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องเศรษฐกิจ อยากทราบว่าในเชิงเศรษฐกิจเนี่ยอินโดนีเซียเขาผลักดันอะไรและ สิ่งที่เขาผลักดันเนี่ยมันจะนำมาสู่ประโยชน์อะไรต่อตัวประเทศเขาครับ
ก็อันนี้ก็ต้อง ขอให้ข้อมูลเพิ่มเติมจากที่กล่าวถึงไปแล้วเมื่อกี้ละกันว่าอินโดนีเซียเนี่ยจริงๆเนี่ยในเรื่องของเศรษฐกิจอะค่ะเป็นประเด็นหลักของเขาเลยเพราะว่าตัวโจโกวีเองประธานาธิบดีของอินโดนีเซียเนี่ยเขาก็เห็นว่าเรื่องเศรษฐกิจเป็นประเด็นสำคัญโดยเฉพาะในช่วงหลังการแพร่ระบาดโควิดเนี่ยถ้าจะดึงประเทศกลับมาให้ได้ไวๆเนี่ยเศรษฐกิจเนี่ยจะเป็นตัวช่วยสำคัญเลยเพราะฉะนั้นนะคะหลังการแพร่ระบาดโควิดมาเองเนี่ย อินโดนีเซียมี พัฒนาการด้านเศรษฐกิจค่อนข้างเยอะมาก อย่างแรกเลยที่สำคัญมากๆก็คือสิ่งที่แป้งเพิ่ง mention ไปเมื่อกี้ที่อินโดนีเซียมีการออกกฎหมายที่เรียกว่า Omnibus Law on Job Creation หรือกฎหมายส่งเสริมการสร้างงาน ซึ่งกฎหมายตัวนี้อย่างที่บอกไปว่ามันออกมาเพื่อเอื้อการลงทุนจากต่างประเทศให้สะดวกมากขึ้น เอื้อให้สะดวกมากขึ้นยังไง คือ 1 เขาก็มีการปรับเปลี่ยนกฎหมายต่างๆที่เป็น incentives ให้ต่างชาติเข้ามาลงทุนให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ 2 คือเขามีการออก ออนไลน์ single submission ก็คือเป็นระบบลงทะเบียนของนักลงทุนที่จะสามารถทำได้ออนไลน์เลย ก็จะไม่ยุ่งยากเหมือนแต่ก่อน แล้วก็อย่างที่ 3 เลยคือเขามีการสร้างเป็นSovereign Wealth Fund หรือกองทุนความมั่งคั่งของอินโดนีเซีย ซึ่งกองทุนตัวนี้ต่างชาติก็จะสามารถมาลงทุนได้ แล้วมันก็ค่อนข้างโปร่งใสตรวจสอบได้และเป็นระบบมากขึ้น ซึ่งกฎหมายตัวนี้ออกมาตั้งแต่กุมภาพันธ์ปี 2564 แล้วก็ดำเนินมาจนถึงปัจจุบัน แล้วก็ซึ่งกฎหมายตัวนี้มันก็จะช่วยให้นักลงทุนที่เข้ามาสามารถได้รับผลประโยชน์มากขึ้น และกฎหมายตัวนี้แป้งก็มองว่ามันก็จะมีผลดีต่อคนไทยนักลงทุนไทยที่ต้องการเข้าไปลงทุนในอินโดนีเซีย อันนี้คือประเด็นที่ 1 ที่แป้งเห็นว่าเป็นพัฒนาการด้านเศรษฐกิจที่สำคัญมากของเขา 2 นะคะ คืออินโดนีเซียเนี่ยเขาค่อนข้างให้ความสำคัญด้าน การ พัฒนาเศรษฐกิจเขาให้เป็นอุตสาหกรรมปลายน้ำมาก ก็คือเขาอยากจะพัฒนาเศรษฐกิจของเขาให้ผลิตได้เป็นตัวของ end product เลย เพราะว่าก่อนหน้านี้อินโดนีเซียเนี่ยเขาจะสามารถผลิตได้ในแง่ของแร่นิกเกิลหรือว่าจะเป็นแร่ต่างๆถ่านหินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันต้องแบบผลิตแล้วก็ส่งออกไปให้ประเทศอื่นเอาไปผลิตอีกครั้งหนึ่ง อินโดนีเซียไม่อยากได้อย่างนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นก่อนในช่วงที่ผ่านมาอินโดนีเซียเขาก็ห้ามส่งออกแร่นิกเกิลแล้ว และการห้ามส่งออกแร่นิกเกิลเนี่ย เนื่องจากอินโดนีเซียเนี่ยมีแร่นิกเกิลเยอะที่สุดในโลก เพราะฉะนั้นประเทศที่ต้องการจะได้แร่นิกเกิลจากอินโดนีเซียมากกว่าที่ อินโดนีเซียให้ได้เนี่ยเขาก็จะต้องเข้ามาลงทุนสร้างโรงงานแปรรูปนิกเกิลเองอยู่ในอินโดนีเซีย ซึ่งอินโดนีเซียเขาก็จะได้ทั้งตัวบริษัทที่เข้ามาลงทุนรวมถึงได้ทั้งองค์ความรู้ในการแปรรูปนิกเกิลด้วย ล่าสุดอินโดนีเซียก็เลยนอกจากจะไม่ส่งออกแร่นิกเกิลเขาก็เริ่ม ไปพัฒนาไปถึงแร่อื่นๆค่ะ ก็จะมีล่าสุดเนี่ยเขาก็ มีแนวทางที่จะไม่ส่งออกแร่บ็อกไซต์เริ่มต้นใช้ในเดือนมิถุนายนปีนี้ 2566 ซึ่งเขาก็คาดหวังว่าในการไม่ส่งออกแร่บ็อกไซต์เนี่ยก็จะมีประเทศต่างๆเข้ามาลงทุนสร้างโรงงานแล้วก็จะช่วยให้เขาเรียนรู้วิธีการต่างๆแล้วก็วิธีที่จะทำให้สามารถผลิตเป็น end product ของตัวแร่บ็อกไซต์นี้ได้นะคะซึ่ง end product ที่อินโดนีเซียอยากจะผลิตให้มากที่สุดเลยตอนนี้เนี่ยคือรถยนต์ EV ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอินโดนีเซียเนี่ยสามารถผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ได้หรือว่าเป็นแหล่งของการผลิตตัวอุปกรณ์ต่างๆของรถยนต์แต่ว่า จริงๆแล้วจุดประสงค์เขาเนี่ยคือเขาอยากให้มา โรงงานต่างๆมาลงทุนแล้วก็ตั้งโรงงานที่จะผลิตเป็นรถยนต์ EV ในประเทศเขาได้เลย ใช่แล้วก็ ในเรื่องของเศรษฐกิจที่อินโดยังให้ความสำคัญอีกนะคะอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องความมั่นคงทางอาหารค่ะก็เนื่องจากในปีที่ผ่านมาปี 2565 นะคะปริมาณข้าวของอินโดนีเซียที่เขาตั้งเป้าไว้เนี่ยมันไม่พอเพียงคือเขาไม่สามารถผลิตได้ถึงในจุดที่เขาอยากได้เพราะฉะนั้น เขาก็พยายามที่จะนำเข้าตัว ข้าวเนี่ยจากต่างประเทศซึ่งหนึ่งในประเทศที่ส่งออกข้าวไปอินโดนีเซียเนี่ยก็คือไทยด้วยซึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเขานำเข้าจากไทยมากเป็นอันดับที่3ก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวอยู่ที่ประมาณมากกว่า 50,000 ล้านตันค่ะ ใช่ก็จริงๆแล้วอ๋อไม่ใช่50,000 ตันซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้มันอยู่ภายใต้ MOU ค้าข้าวระหว่างไทยกับอินโดนีเซียซึ่งใช้มาตั้งแต่เดือนวันที่31มีนาคม2564ซึ่ง MOU ตัวนี้กำหนดให้ไทยเนี่ยสามารถส่งออกข้าวไปให้อินโดนีเซียได้ไม่เกินปีละ1ล้านตัน ใช่เพราะฉะนั้นการส่งออกข้าวไปอินโดนีเซียเนี่ยก็เป็นโอกาสอีกอย่างหนึ่งนอกจากนี้ด้วยความที่เขาให้ความสำคัญเรื่องความมั่นคงทางอาหารและไทยเราเนี่ยก็มีศักยภาพด้านอาหารนะคะเพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมแปรรูปอาหารหรือแม้กระทั่ง สินค้าฮาลาลต่างๆเนี่ยถ้าเราสามารถเจาะตลาดอินโดนีเซียได้เนี่ยก็จะเป็นโอกาสดีกับประเทศไทยเลยทีเดียวเพราะว่าประชากรเขาเยอะเขาเป็นตลาดใหญ่ ใช่เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้กระทรวงการต่างประเทศเราเองก็กำลังผลักดันอยู่มันก็ยังมีข้อติดขัดเล็กน้อยเช่น เรื่องสินค้าฮาลาลอินโดนีเซียเขาก็จะมีระบบฮาลาลของเขาเองซึ่งเราก็จะต้องเจรจากันต่อไปว่ามันจะสามารถหาข้อตกลงกันได้ยังไงหรือสร้างความร่วมมือระหว่างกันได้ยังไงแต่ว่าถ้าเกิดเราสามารถสร้างความร่วมมือตรงนี้ได้แล้วเนี่ย สามารถยืนยันได้เลยว่าอินโดนีเซียเนี่ยเป็นตลาดที่มีกำลังมากๆและก็จะส่งผลประโยชน์ต่อผู้ส่งออกชาวไทยมากเลยทีเดียวค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณแป้งมากนะครับที่สละเวลามาให้ข้อมูลให้ความรู้กับเราเกี่ยวกับบทบาทของอินโดนีเซียในฐานะประธาน
ขอบคุณค่ะ
G20 ในสัปดาห์ต่อไปเราจะพาท่านผู้ชมผู้ฟังไปรับทราบเกี่ยวกับประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกต่อไปนะครับจะเป็นประเทศไหนติดตามชมได้ต่อไปครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ